ไต้หวันกับจีนนะคะ มีคำถามขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จีนจะบุกไต้หวันเมื่อไหร่นะคะ ในมุมของท่านนิพัฒน์นะคะ มองว่าจะปะทุหรือเปล่า
ไต้หวันกับจีนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กรุ่นกันมาตลอด นักวิชาการนะครับผู้สังเกตการณ์ที่เห็นด้วยก็คือว่า วันนี้เนี่ยความพร้อม ของจีนใหญ่น่าจะไปทุ่มเทหรือว่าไปหาทางแก้กับปัญหากำแพงภาษีที่ทรัมป์กำลังจะตั้งกำแพงภาษีตรงนี้อยู่ Trade War ส่วนไต้หวันตัวผู้นำเองเนี่ยถ้าแสดงท่าทีกระด้างกระเดื่องเมื่อไหร่เนี่ยพี่จีนเขาก็เดี๋ยวก็ส่งเรือไปล้อมเกาะไต้หวันนะครับตรงนี้มันขึ้นอยู่กับท่าที เอาเป็นว่าสถานการณ์ในปีหน้านะครับอาจจะยังไม่ขึ้นมาเดือดครับไม่มีปัจจัยเหตุปัจจัยอะไรยังไงยกเว้นถ้าตัวผู้นำของไต้หวันแสดงท่าทีไม่เป็นที่ถูกใจนะครับของจีนใหญ่ก็จะมีปฏิกิริยาขึ้นมาทันที
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นฮอตสปอตนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปะทุขึ้นมาเป็นสงคราม ยังไม่มีสิ่งที่เป็นการสู้รบนะคะ แต่ว่ามันเป็นจุดเดือดที่คุกรุ่นนะคะ นั่นก็คือในเอเชีย โซนเอเชียที่จับตากันสองจุดนะคะ จุดหนึ่งคือในอ่าวไต้หวันนะคะ ไต้หวันกับจีนนะคะ มีคำถามขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จีนจะบุกไต้หวันเมื่อไหร่นะคะ ซ้อมรบล้อมรอบเกาะไต้หวัน แล้วก็ส่งสัญญาณขู่ที่บอกว่าจะ ยึดไต้หวัน หรือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน จีนพูดเสมอนะคะ ขณะที่ไต้หวันก็ไม่แสดงความยินยอมกับเรื่องนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะ พักรบกันมายาวนาน แต่ช่วงหลังๆเกาหลีเหนือก็ active มาก เกาหลีใต้ก็กำลังสั่นไหวคลอนแคลนกับเรื่องของการเมืองภายในนะคะ สองจุดเดือดนี้ในมุมของท่านนิพัฒน์นะคะ มองว่าจะปะทุหรือเปล่าในปีหน้านะคะ แต่ละจุดนี้มีทิศทางเป็นอย่างไร อาจจะขออนุญาตเริ่มที่ไต้หวันกับจีนค่ะ
ตรงนี้นะครับไต้หวันกับจีนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กรุ่นกันมาตลอดนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้ามองแบบในระดับยุทธศาสตร์ข้างบนนะครับมามองของสภาวะแวดล้อมต่างๆนักวิชาการนะครับผู้สังเกตการณ์แล้วก็ที่ผมอ่านมาแล้วก็เออยังชอบเขาที่เห็นด้วยก็คือว่า วันนี้เนี่ยความพร้อมของจีนใหญ่ น่าจะไปทุ่มเทหรือว่าไปตั้งรับ หรือว่าไปหาทางแก้ กับปัญหากำแพงภาษีที่ทรัมป์กำลังจะ ตั้งกำแพงภาษีตรงนี้อยู่ Trade War นะครับที่ คิดว่าจีนเนี่ยคงวันนี้เขาทำงานอยู่แล้วก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามาเนี่ย ซึ่งความพยายามหรือว่าพลังอำนาจของจีนเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าที่จะต้องไปมีคอนฟ lict นะครับความขัดแย้งอะไรกับไต้หวันเนี่ย จีนเลือกหรือว่าน่าจะมาใส่กำลังใส่พลังงานของตัวเองเข้าไปในปัญหาของเรื่องการเงินการคลังและเศรษฐกิจจีนที่ก็ไม่ค่อยดีนักตรงนี้อันนี้ผมอ่านมานะครับซึ่งผมก็เออฟังดูแล้วมันก็มีน้ำหนักอยู่ ส่วนไต้หวัน ครับก็ ตัวผู้นำเองเนี่ยผมก็เคยบอกมาแล้วนะครับว่า ถ้าแสดงท่าทีกระด้างกระเดื่องนะครับ เมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
หรือท่าทีแข็งกร้าวเมื่อไหร่เนี่ยพี่จีนเขาก็เดี๋ยวก็ส่งเรือไปล้อมเกาะไต้หวันนะครับตรงนี้มันขึ้นอยู่กับท่าทีแต่สิ่งที่ชัดที่สุดเลยขณะนี้ไต้หวันสั่งซื้ออาวุธนะครับจากอเมริกาอีกแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะเป็นรถถัง นะครับที่ซื้อกันมาเป็นฟลีตเลยขนาดใหญ่เลยนะครับ ห้าหกสิบ คันมูลค่าไม่รู้กี่แสนล้านนะครับรวมทั้งอาวุธชนิดต่างๆเหล่านี้ด้วย เอาเป็นว่าสถานการณ์ในปีหน้านะครับที่เรามองระหว่างตรงไต้หวันตรงนี้ ครับซึ่ง เอาเป็นว่าก็อาจจะยังไม่ ไม่ขึ้นมาเดือดนะครับไม่มีปัจจัยเหตุปัจจัยอะไรยังไงยกเว้น ถ้าตัวผู้นำของไต้หวัน แสดงท่าที อะไรอะไรที่เรียกว่า ไม่เป็นที่ถูกใจ นะครับของจีนใหญ่ก็จะมีปฏิกิริยาขึ้นมาทันทีนะครับตรงนี้อันนี้ผมมองอย่างนี้นะครับออแถมนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องเห็นภาพนะครับและอเมริกาก็เปิดเผยตรงนี้ว่า อเมริกานั้นนะเรื่องปัญหาเรื่องไต้หวันเนี่ยนะครับตรงนี้ อเมริกาก็ เข้าไปเพิ่มกำลัง ทหารในญี่ปุ่น นะครับเพื่อเป็นเบสเป็นฐานสำหรับการทำงานในเรื่องของการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคนี้ตรงนี้อเมริกา มีตัวช่วยตัวหนึ่งที่ไกลออกไปเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับอเมริกาไป จับมือกับออสเตรเลีย ให้ ช่วยดูภูมิภาคนี้ให้อเมริกาหน่อย นี่คือเรื่องเปิดเผยครับ เรื่องเปิดเผยที่ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยออสเตรเลียก็มีกำลังนะครับแล้วก็ได้พูดถึง สภาพการของบริเวณนี้อยู่นี่นี่คือภาพใหญ่ๆครับที่ฉายให้เห็นครับ
ค่ะ แสดงว่าอเมริกาเนี่ยก็จับจ้องพื้นที่นี้อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านนิพัฒน์มองว่าอเมริกาเนี่ยจะมีจะมีเป้าหมายกับการประเมินความขัดแย้งของไต้หวันกับจีนยังไง ไต้หวันกับจีนขัดแย้งกันอเมริกาจะมาช่วยไต้หวันหรือเปล่านะคะ หรือว่าอเมริกาก็ไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งเช่นเดียวกัน เพราะว่าไต้หวันก็ถือเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งมันมีความหมายกับเศรษฐกิจของเขา แล้วก็มีความหมายกับเศรษฐกิจโลกด้วยค่ะ
อเมริการักษา ผลประโยชน์ของตัวเองครับ ตรงนี้ถ้าเราจะต้องเข้าใจอเมริกานะครับว่าเวลาเขาคิดหรือว่าเรามองเขาเนี่ยว่าเขาทำอะไรยังไงเนี่ย ขอให้เข้าใจ ในรัฐธรรมนูญเขานะครับ ระบุไว้เลยว่าการทำงานของกองทัพสหรัฐ หน่วยงานต่างๆ ซี ไอ เอ นะครับหน่วยอะไรต่างๆเหล่านี้ คือปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐ จะไม่ยอมให้มี เทรด ภัยคุกคามนะครับมากระทบผลประโยชน์ของสหรัฐ นี่คือความเข้าใจนะครับที่เรา ขอคุยกับคุณกีตาร์ตรงนี้เลยนะคุณกีตาร์ก็คงทราบดีอยู่แล้วแต่ผมมาย้ำให้เห็นว่า มันมีคำถามว่าอเมริกาไปทำอะไร ทำไมอเมริกาอีกแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยครับมันคือสิ่งที่อยู่ผมคิดว่าอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ ที่เขาได้วางกติกาหรือว่าวางแนวทางไว้ในการปกป้องประชาธิปไตย ดูแลสิทธิมนุษยชน เรื่องสิ่งแวดล้อม โดยมี กำลังทหาร ที่ไปอยู่ในส่วนต่างๆของโลกนี้มีอยู่เจ็ดกองกำลังด้วยกันเจ็ดกองบัญชาการด้วยกัน สิ่งที่อเมริกาทำนะครับถ้าจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับไต้หวันนั่นน่ะ ถ้าอเมริกาจะทำอเมริกาก็จะทำเพราะ หลักการนี้ และผลประโยชน์ของอเมริกาเพราะอเมริกากับไต้หวันเนี่ยมีผลประโยชน์เรื่องการค้ากันมหาศาลนะครับอันอันนี้ บอกได้เลยครับว่าเป็นเช่นนี้ครับ
ชัดเจนนะคะ กฎหมายแม่บทออกแบบมาแล้วให้ประเทศเป็นตำรวจโลกเพื่อที่จะ ทำตามเป้าหมายใหญ่ก็คือรักษาผลประโยชน์ของอเมริกาในการบริหารจัดการพื้นที่อิทธิพลของเขาเองทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ